อ่ะดูครับ ไม่ได้ล้างมากี่ปีแล้ว ทำงานอย่างนี้ก็ชิบหายหมดทีวะ ฮะ ไอ้ฮาบนแต่ไม่ทำดูสิครับดูครับพี่น้องนี่ มันชอบให้ด่าครับบอกว่าเวลาด่าก็บอกว่า
ดราม่าอีกแล้ว
ด่าแต่มันด่าแต่มันคนเดียว
ไอ้ปัญญานี้อู้
ว่า อะไรเห็นอะไร <laughs> โอ้พี่น้องครับดูครับดูสภาพของน้ำ นี่ขนาดไหลลงขนาดนี้ครับยัง ดำอยู่เลยแล้วก็บอกว่าตัวเองว่า หม้อน้ำตันหม้อน้ำตันโอ้โหไอซี่เอาสมบัติ ดูครับพี่น้อง เป็นปีแล้วมั้งเนี่ยไม่เคยถอดไหม
รถหัว
โอ้ต้องเสียตั้งแต่มีรถมามั้งครับพี่น้องดูครับ อืมราม่าแน่นอนเลย ผมรู้ว่าโอ้ดิซีมันต้องเป่าซ้ายเป่าขวาที่มันออกเลยไหมดูดิ ใช่ไหม ช่วงร้อนๆน่าจะออกดีเนาะ อืม ดูเขม่าดูความสกปรกของหม้อน้ำครับ นี่ครับฉีดตั้งนานแล้วไม่มีใสเลยสนิมกินเคอะหมดครับ สมพอเรื่องความร้อนระบายไม่ทัน ทำให้รถมีปัญหา อืม รถฉีดนี่ดูเลยเสร็จเด้อ เออใช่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  ฉลาดขึ้นมานิดนึง รถเบอร์อะไรเมื่อกี้ สิบสี่
สิบสี่
รถเบอร์สิบสี่ครับกุญแจถือมาทุกวัน
โอ้ย
ใคร
มันคนรถตื่นตุ้ม
เนี่ย
กูตุ้ย
รถอยู่ไหนล่ะ
เสียรถกูไทยกันแล้ว
อืมนะครับ
วายแซงมาดุงแม่ดูไปจักแซวกันนอนปัง
ดูดิที่ออกดิ สนิมเพียบเลยครับ อย่าราม่านะครับเมื่อกี้ตบหัวไปทีนึงแล้ว <laughs> เคยราม่ามาหลายรอบ <laughs> ผมด่าน้องชายผมครับพี่น้อง บางคนเนี่ยชอบโดนตื่นเช้ามาเนี่ยต้องปลุกด้วยเสียงด่า ใช่ไหม ชอบไหม ชอบไหม
โทษเนี่ยรู้สองโมง
อู้อู้เฮ้ก็พี่ถามดูกลัวมันสตาร์ทไม่ติดจะได้โทรถามช่าง เอ้า พี่ได้บอกช่างไงว่าสตาร์ทไม่ติดนี่เห็นไหมสามโมงบอกว่าไม่ติดช่างก็กว่าจะมาได้ทีนี้
ตัวโทรเราเจ้า
นี่นี่
เมียโทรมาอีกแล้วเนาะ
เอา
โทรมาปลายอย่างนั้นครับ
โอ้ผิดกูผิดอีก กูโทรหานี่เมียมันโกรธด้วย
ไอ้
<laughs>
ถ้าโทรมาแต่เช้าเนี่ยระวุ่นแล้วตอนนี้
เอากูถามว่าสตาร์ทติดไหมจะได้ถามช่างเฮ้ยทำไมออกอยู่วะ นี่ครับ
นี่ก็ไปพูดมั้ย
โอ้โน ดูครับ ดูครับพี่น้อง
ใช่เลย
ว่าไปแน่นตึ๊บเนาะพอดิ่งไง ดิ่งความร้อนเราไปเดี๋ยวบื้นเอาไว้เนาะ เมื่อกี้มึงหันไปทางไหนหันปิดข้างนะใส่มันเต็มนี่เลยบ้างสิ ที่พี่ว่าถ้าใส่แล้วก็ให้มันใส่แล้วก็สตาร์ทตรงสตาร์ทโชว์สตาร์ทดูเนาะให้มันร้อนๆเนาะ
อืม
ดูมันไปหมดใช่ไหม มีแต่สนิมหมดครับอันนี้เนาะ ดูดิ
ในหัวหน้ามิน
อืม แล้วอย่างเนี้ย ถอดออกมาดูเนาะไปหมดแล้วไดอ่ะ
แต่เราก็เนาะ ไม่บึ้มดับเครื่องเนาะสตาร์ทต่อห้าทุ่ม
อืม มันก็ไม่ค่อยพัง
ตอนนี้อันนี้เลยมาสตาร์ทบ่อยไง จะตัดมีรถตัด
มันจะเหลืออะไรเนาะ จริงๆพี่ว่าก็ไม่ค่อยควรดับบ่อยๆหรอกเนาะ วันหนึ่งสตาร์ทแค่สองสามครั้งพอเนาะ
แต่ก่อน พักแค่เที่ยงแล้วก็ บ่ายโมงยาวห้าทุ่ม
ไม้เราเยอะไง ถ้ารถดีก็จะซื้อไม้ยูคาด้วยเลย ถ้าเทียบได้จริงๆนะสิเข้าสองข้างกันได้เนาะ
อืม
ไม้ยูคามันคีบง่ายเนาะ โอ้โหโอ้โห ขนาดนี้ยังไม่ใสเลยครับ ดูเอาครับผมพี่น้อง ยุบไปสิเนี่ยมันไหลลงไปไหมน้ำน่ะ
เนี่ย
มันไหลลงไปไหม ทำให้รถเองยุบไหม
โอเค
ชัวร์ อ่ะพอก่อน เนาะ ถอดออกก่อนดิอ่ะปิด ปิดปิดปิด
เดี๋ยวจะไปเติมเดี๋ยวนี้
ก็ปิดก่อนวะไม่ให้เองปิดฝานะ
ให้น้ำมันไหลออกก่อนว่าเศษมัน
อืมฉีดนี่ดูนี่เนาะฉีดได้ไหมนี่ได้เนาะ
ได้เดี๋ยวไปเอาน้ำยาเป็ดมากิน
โอ้สีมันตันหมดเลยสินี่ใช่ไหม จะฉีดไปมันจะรั่วบ่ทีนี้
ไอ้น้ำยาเป็ดเฟอ
ไปตรงไหนอะ
ไอ้เบ๊กินเอาเงาะเลย
ฮะ เออ มีแรงดีขนาดนั้นบ่ เถียงกูอีก
โอ้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ คือยำอะไร
พี่มา ฮะ นี่ข้างบนมันมันระบายได้มันระบายไม่ได้นี่นี่ฮะ นั่นตึบเลยนี่ โอ้ครับพี่น้องครับ อย่าว่าบ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาปิดไป ไปเติมน้ำ เดี๋ยวอย่าดูดูช่าง ได้พี่ ใกล้แล้ว
เอามันมุดไม่ได้
เอาบ่
มัน จอด ผิดเหลี่ยม